ชาวไทยทุกท่านกันเลยนะผมใครผมชื่อคริสนะวันนี้เราก็ มารีวิวเซิร์ฟผมนะเอาเองสดๆเลยนะฮะ ตอนนะ โอเคมาดูกันเลยนะฮะตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยน skin กันแล้วนะนี่นะนั่นคือกฎนะฮะนั่นคือห้ามขอ OP แบนเลยนะฮะห้ามขอยศแบน IP ห้ามด่าแอดมิน แบน IP ห้ามทำลาย spawn ครับเพราะ spawn ไม่แข็งแรงฮะแบน IP ห้ามพูดเรื่องลามกามลานจานแบนนะฮะ ก็คืออันนี้นะก็คือกฎนะฮะ แล้วก็ไปทางนี้ต่อเลยอันนี้ก็ชื่อแอดมินนะฮะทั้งหลายนะฮะ ยศ YouTube นะฮะทำเพื่ออะไรครับ นี่ครับขอทำเพื่ออะไรครับ โอเคนะก็อันนี้แอดมินนะฮะนี่ครับเจ้าของเซิร์ฟนะนั่นคือผมนะโอโอนะโอเคนี่แอดมินนะแบ็คเกนเกมเมอร์นะมี channel จริงนะแล้วก็ NO2G นะก็อยู่นะฮะ อยู่วะอยู่วะไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ โอเคนะแล้วก็ แฮกเอ็นเก้งอยู่นะฮะโอเคแล้วก็บอสนะ คนเดิมเสียงเดิมแล้วก็ไม่อยู่นะฮะไปเที่ยวไหนนะเพราะตอนนั้นเราก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนนะฮะแล้วแอดมินเบลอเนี่ยนี่นะฮะก็49นี่เลยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะสดๆเลย นะฮะอันนี้ก็ อันนี้วัดเดี๋ยวเข้าไปดู นี่อ๋อไปดูกดแล้วสองนั้นไปดูละอ่ะ วาร์ปมาดูตรงนี้กันนะฮะนี่คือ เราให้ดูตรงนี้ก่อนเอ้า ไม่ฮะใครถูกวะนี่ฮะส่วนตัวทั้งหมด ID Line ของผมนะ KYUKU แล้วเป็นขีดล่างนะไม่ใช่อันนั้นนะโอเคอันนี้ก็ Facebook ของผมนะชื่อนะใครอยากเป็นแอดทักมาใน Line นะคะโอเค อันนี้ก็ไอ้นี่ไง 2G นะนี่แล้วก็ประเทศไทยนะ โอเคแล้วก็มาดูวาร์ปกันเลยนะฮะสร้างบ้านนะฮะ โอเคสร้างบ้านกันตรงนี้เลยนะฮะนั่นนะโอเค ขอแป๊บ รอแป๊บโอเคให้เราพิมพ์ว่า TP O ไม่ TP ดีกว่า spawn โอเคอ่ะโอเคแล้วก็ วาร์ปอยู่นี่เหรออ่ะนะไม่ใช่ถุย นี่ก็ ตัดต้นไม้นะฮะก็ ใครทำวะ กูจำได้ว่ากูทำกูไม่เป็นแบบนี้นะ โอเคก็ เดินกลับสปากันเลยนะนั่นแอดนะฮะ ก็เดินมาเฮ้ยตกกะระยะไม่ถูก ไหนกันแน่ไหนกันแน่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้PVP นะมันมากเลยนะบอกเลยคำเดียวนะนี่ก็คือ ทีมแดงกับทีมเงินให้เลือกทีมแดงนะโอเคนี่นะก็ทำเสร็จแล้วนะคะนี่ก็เดี๋ยวผมไปแก้บั๊กให้นะฮะ เนี่ยนั่นคือกับสปานะฮะจับกับจุดเกิดนะฮะนี่นั่นคือสนามนะแข่งนะผม คำนวณไว้แล้วเพราะมันเท่ากันแน่นอน 100% โอเคก็กดกลับสปากันเลยนะ โอเคพอ PVP ไปแล้วไปหาแร่กันนะฮะเรื่องหาแร่นี่ <laughs> เยอะมากนะฮะอันนี้ผมทำข้างๆเองนะแต่ตรงกลางเพื่อนช่วยทำนะโอเค แล้วตรงนี้ข้างหลังนะมันคืออะไรครับสับปักตูดเหรอครับไม่ใช่นะกรุณาพิมพ์คำว่า spawn นั่นก็คือกับ spawn นะฮะ spawn นะกรุณาพิมพ์คำว่า spawn นะโอเค ก็แป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ตรงนี้กูชอบมั่วกันอีกแล้วโอเค นะกิจกรรมเพิ่งจะเปิดใหม่นะฮะโอเคเข้าไปเลยนะฮะนั่นก็คือด้วยเขาวงกตนะแบบก็ไอตรงนี้ไม่โหลดนะ โอเคก็ไปดูกันเลยนะฮะก็ไม่เฉลยนะก็ แค่นี้แหละนะครับก็ โอเค แป๊บนะนี่นะก็ ใครวาง ก็ด่าน2นะก็เข้าไปเลยนะ ลืมไปตรงนี้แล้วก็เป็นกระโดดนะให้เรากระโดดนะ ระวังตกนะจ๊ะแต่ผมขอข้ามครับผมเป็นเกียร์ครับ นี่ ใครทำไม่ทราบนะก็ตรงนี้มันวางไม่ได้ต้อง ตรงนี้แล้วก็ มันก็ไม่ได้แบบนั้นต้องตัดตรงนี้ก่อน หนึ่งจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นแค่ตรงนี้พอนะก็กดเลยด่าน3นะคะก็ เฮ้ยต้องไปแก้ตรงนั้นอีกแล้ว ด่าน3ต้องถ้าหลุดนี้ ต้องไปแบบเริ่มตรงนี้ใหม่เลยนะโอเค แล้วก็ กูจำได้ว่ากูไม่ได้สร้างนะ โอเคนะก็โอเค อัพนะก็ปั๊บ ง่ายๆเลยอ่ะง่ายๆง่าย ง่าย ง่าย มากนะ ก็เฮ้ยเกือบเลย เราคนดีกว่านะฮะ ตรงนี้เป็นเหมือนกับดักได้เลยนะ ก็ ยังไม่ทันไปถึงเลยหล่นสักแล้ว ได้ที่หนึ่งแล้วจบ ยังไม่หมดแค่นี้ครับเดี๋ยวผมทำต่อนะก็เพื่อนผมทำมั่วซั่วนะ โอเค โอ้ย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  แล้วต้องมาทางนี้แล้วก็กระโดด ครับแล้วก็กระโดด แล้วก็เปิดแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็มาทางนี้แล้วก็กระโดดมาทางนี้โอ้ยร้อน โอเคนะก็ เสร็จแล้วนะฮะซึ่งนะฮะ แต่ทุกคนใจดีหมดเลยนะฮะนี่นะฮะ คนนี้ก็ สร้างขอบสร้างตรงนี้ ต้นไม้เสาธง โอเคนะแต่ตรงนี้ผมสร้างเองเอ้ยผมสร้างกับใครว่า มาดูชื่อแอดมินอะถึงจะจำได้ เพราะชื่อแอดมินคนที่สองอะ นี่แล้วก็นี่คนนี้แหละนะที่เป็นคนสร้างกับผมนะคนข้างตรงเนี้ยนะ ก็ ฝากอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะก็เยอะๆเลยนะเยอะๆเลยนะฮะ โอเคนะ ก็ ดีเหมือนกันนะก็แอดยืนมองทำอะไรกันก่อนเนี่ย จ้องตากันเหรอแข่งจ้องตากันเหรอฮะสวัสดีครับเจอกัน part หน้าเข้ามากันเยอะๆนะ